เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ประสานรถบรรทุกน้ำห้าองค์กรลงพื้นที่ชุมชนหมู่เจ็ดตำบลในคลองบางปรากฏช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำใช้อุปโภคบริโภคเนื่องจากท่อประปาขนาดใหญ่แตกรั่วฉุกเฉินเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการได้รับการประสานจากหนึ่งสกล ธเนศตระกูลอดีตนายกอบตในคลองบางปรากฏว่ามีประชาชนในเขตพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลในคลองบางปรากฏหลายชุมชนได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำใช้อุปโภคบริโภคเนื่องจากท่อประปาขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรแตกรั่วฉุกเฉินบริเวณหมู่บ้านเดอะแกรนด์ใต้ทางด่วนยกระดับถนนกาญจนาภิเษกด้านใต้ขณะที่กรมทางหลวงและการประปานครหลวงได้ดำเนินการซ่อมท่อโดยไม่มีกำหนดแล้วเสร็จที่ชัดเจนทำให้ประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์และพื้นที่ใกล้เคียงได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักโดยมีรถบรรทุกน้ำของอบตในคลองบางปรากฏอบตแหลมฟ้าผ่าอบตบ้านคลองสวนและอบตนาเกลือนำน้ำมาแจกจ่ายให้ประชาชนไม่เพียงพอเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการซึ่งมีความห่วงใยประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเป็นอย่างมากจึงได้ประสานงานไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการประกอบไปด้วยเทศบาลนครสมุทรปราการอบจสมุทรปราการเทศบาลตำบลแพร่กษาเทศบาลเมืองแพร่กษาใหม่และเทศบาลตำบลบางเมืองนำรถบรรทุกน้ำประปาลงพื้นที่ชุมชนต่างๆในเขตอำเภอพระสมุทรเจดีย์เพื่อแจกจ่ายน้ำประปาให้กับประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยมีนายณรงค์พุ่มเจริญนายกอบตบ้านคลองสวนนายชาตรีอ่วมสะอาดนายกอบตนาเกลือหนึ่งสกลธเนศตระกูลอดีตนายกอบตในคลองบางปรากฏพร้อมทั้งผู้นำชุมชนสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าร่วมให้การช่วยเหลือประชาชนกันต่อไป
ครับนี่ก็นำเข้ามาช่วยเหลือ พี่น้องนะครับที่อยู่ในเขตคู่สร้างเหมนะครับ ประสานกับเทศบาลตำบลแพร่กษานะฮะทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้านำน้ำมาช่วยให้กับพี่น้องชาวตำบลในคลองบางปรากฏนะฮะนี่ฮะเราเอารถน้ำมา เติมให้แบบนี้เลยนะครับ
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.